โอ้ยฝนตกแห้งปานนี้คือสิได้ดำหน้าละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ รับสมัครผู้ลกกามาเด้อจ้าบ่าวปั๊มกำลังลกกา โอ้ยฝนตกแห้งปานนี้คือสิได้ดำหน้าละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แห้งคักแห้งคักได้ดำหน้าแท้ๆ มาเด้อพี่น้องผู้ใดสมัครมาดำหน้าซอยยายด่วน ต้องการสมาชิกดำหน้า แต่ว่าอยู่ในบ้านขนาดนี้อยู่ท้องหน้าสิซ้ำใด ได้ดำหน้าแท้เตี้ยบ้านนี้ เบิ่งน้ำหน้าบ้านยายด่วนโลด รับสมัครผู้ลกกามาเด้อจ้าบ่าวปั๊มกำลังลกกา สีดำหน้ามีน้ำแล้ว บ่าวปั๊มกำลัง ขมักเขม้นในการลกกา รับสมัครผู้ใดมาลกกาดำหน้าซอยบ่าวปั๊ม เอาเจ้าคนผู้สาวปั๊ม เออเงยหน้าขึ้นดู เงยหน้าขึ้นเบิ่งดูนี่ บ่าวปั๊มกำลังลกกามาเด้อพี่น้องมาเด้อ มีน้ำแล้ว ลกกาดำหน้าซอยซอยบ่าวปั๊ม ห่วย โอเคบ่บ่าวปั๊มเอาจักคน เอาสองโอ้โอเคโอเค โอเคเลย
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม